เราอย่าลืมว่า ธรรมะมันมันมัน ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกอยู่ในตัวเรา อยู่ที่เราจะมองเห็นหรือเปล่าแค่นั้น แต่เราไม่โอปนยิโกน้อมเข้ามาดูแล้วมันไม่ค่อยเห็นหรอก ศีลห้าก็อยู่ในตัวเรา ธรรมก็อยู่กับตัวเราแต่เรามันจะ มองเห็นหรือเปล่า โอปนยิโกเรียกน้อมเข้ามาดูนะ ศีลห้าหมายถึงอะไร ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง นี่ศีลห้า เมื่อกี้เราก็สมาทานไป อย่างถึงเราไม่สมาทานศีลห้ามันในหลักความเป็นจริงมันก็อยู่กับตัวเรานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่า ท่านนี่ชี้ให้เราชี้โทษให้เราดูชี้โทษว่า ห้ามฆ่าสัตว์นะห้าม ลักทรัพย์นะห้ามผิดลูกผิดเมียใครนะ ห้ามพูดโกหกตอแหลปลิ้นปล้อนซึ่งต่อกัน ห้ามดื่มของมึนเมาสิ่งเสพติด เวรมณีคือการงดเว้นเนี่ย เรียกว่าศีลห้ามันอยู่กับตัวเรา ถ้าเราเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วมัน ก็ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งเราเนี่ย เรารักษาศีลเรา งดเว้นจากการทำบาปห้าอย่างห้าประการอันนี้นะ ก็ถึงว่าเราจะเห็นคุณค่า ของสังขารร่างกายที่เรามาอยู่มาอาศัยนะ ไม่ใช่เอามันไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเป็นผิดศีลผิดธรรม นั่นก็ทำไปแล้วก็นำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้ให้ประโยชน์แก่ตัวเอง มีแต่ให้โทษให้ทุกข์ ถ้าเราเอาร่างกายมารักษาศีลห้า ก็ถือเอากายมาบูชา รักษาศีลห้าพอได้เป็นการสร้าง ศีลบารมีคือการรักษาศีล ศีลห้าก็เป็นศีลบารมีเหมือนกันแหละ ถ้าเราตั้งใจสมาทานศีลแล้วเรางดเว้นให้มันได้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ย เราจะรักษาศีลห้าให้มันได้ตลอดชีวิต นี่มันก็เป็นศีลบารมีคือการสร้างอาการรักษาศีล ไม่ใช่จะ รักษาได้เฉพาะเดี๋ยววันแปดค่ำสิบห้าค่ำเนี่ย อันนั้น มันก็ถามว่ามันได้ผลไหมมันก็ได้แต่มันแต่จะให้ มันบริบูรณ์หรือให้รักษาให้เป็นนิจทำให้ได้เป็นนิจคำว่าเป็นนิจในที่นี้ก็มือถือทุกวันนะ ทุกวัน วันไหนก็ศีลห้าก็อยู่กับตัวเราตลอด งดเว้นจาก ฆ่าสัตว์งดเว้นจากงานลักทรัพย์งดเว้นจากการผิดลูกผิดเมียใครงดเว้นจากการพูดปดเนี่ยงดเว้นจากการดื่มไม่ดื่มสุราของมึนเมานี่งดเว้นทุกวันอย่างเงี้ย นี่นะเวรมณีคืองดเว้นเรางดเว้นได้ทุกวันศีลห้าก็อยู่กับตัวเรา <coughs> ศีลบารมีก็อยู่กับตัวเรา พูดถึงชาวพุทธเรา อย่าสักแต่ว่าสมาทานที่เราไม่รู้จักความหมายคำว่าศีล นั่นคือการงดเว้น เนี่ย ศีลก็อยู่กับตัวเรา ธรรมะก็อยู่ตัวเราธรรมะอยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัวเรานะขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ข้างล่างข้างบนข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลัง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ในตัวของเราล้วนเลยเป็นที่ตั้งแห่ง สภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวง ธาตุดิน ก็เป็นธรรมชาติ ธาตุน้ำก็เป็นธรรมชาติธาตุไฟธาตุลมที่อยู่กับตัวเรามันก็เป็น เป็นที่ตั้งแห่งธาตุทั้งสี่เนี่ยธาตุทั้งสี่นั่นก็เป็นที่ตั้งแห่งไตรลักษณ์ อนิจจังก็อยู่ใน ร่างกายอันนี้ทุกขังก็อยู่ในร่างกายอันนี้อนัตตาก็อยู่ในร่างกายอันนี้ นี่นะ งอศีลก็อยู่กับตัวเรา ธรรมก็อยู่กับตัวเราเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะมองเห็น <coughs> นี่ยกตัวอย่างว่าศีลเป็นยังไงธรรมเป็นยังไง ศีล ห้าก็อยู่ตัวเราขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งธรรมก็คือขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นจึงว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็อยู่กับที่ตัวเรานั่นแหละ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารร่างกายแปรปรวนไปตามกาลเวลาเป็นสัจธรรม เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ นั่นแหละจะรู้ธรรมนะทุกขังร่างกายเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ ไม่มีส่วนไหนที่ว่ามันจะสบาย ส่วนไหนส่วนไหนมันก็มีแต่ความความแปรปรวนความไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีคำว่าสบาย มีร่างกายก็มีโรค มีร่างกายเดี๋ยวมันก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่เพราะความรับผิดชอบมัน รับผิดชอบในร่างกายในแต่ละวันแต่ละวัน <coughs> เราว่ารับผิดชอบไปวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ย จะมาเรื่อง ปัจจัยสี่อย่างเงี้ยแล้วก็ดิ้นรนขวนขวายหาอยู่ก็เพื่อให้มาดูแลร่างกายบริหารร่างกายพอให้มัน พออยู่พอเป็นพอไปนะ ไม่มีคำว่าสบายนะวันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ค่อยบริหารอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เรียกว่านี่ก็เรียกว่าธรรม อนิจจังก็เป็นธรรมคือความจริงทุกขังก็เป็นอาจเป็นธรรม อนัตตานั่นแหละคือความสัตย์ความจริง ในร่างกายไม่มีตัวตนไหนที่เป็นของเราเป็น เป็นที่ตั้งแห่งธาตุทั้งสี่เป็น ของโลกที่เรายืมเขามาใช้ชั่วครู่ชั่วคราวไม่กี่เดือนไม่กี่ปีถึงการถึงเวลามันก็ต้องมีการพลัดพราก สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาววินาภาวร เราจะต้องละเว้นสิ่งต่างๆว่าเราสักวันเราจะต้องพลัดพรากจาก สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราห่วงก็คือรูปร่างกายอันนี้นะ ถึงไม่อยากจากไม่อยากพลัดพรากมันก็ต้องเป็นถึงการถึงเวลามันก็ต้องพลัดพรากจากการตามกฎแห่งอนิจจัง มันเป็นอย่างนั้นฉันถึงว่านี่ก็คือธรรมคือความจริงสิ่งที่อยู่กับตัวเราฉะนั้นถึงว่ากายศีลก็อยู่ที่ตัวเรา ธรรมะก็อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราโอปนยิโกน้อมเข้ามาดูบ่อยๆน้อมเข้ามาดูเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่นี่คือให้ข้อคิดให้คติธรรม แก่พวกเราท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ นับถือพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ประเสริฐ เลิศล้ำในสามแดนโลกธาตุไม่มีศาสนา ไหนเท่าประเสริฐเท่ากับศาสนาพุทธเราเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา มันเป็นศาสดาองค์เอกเลิศที่สุดในสามแดนโลกธาตุมนุษย์และเทวดาก็ กราบไหว้สักการะบูชา นับถือนับไม่ใช่นับถืออะไรนับถือในสิ่งที่ท่าน สิ่งที่ท่านตรัสรู้ คำว่ามาใหม่คำว่าศาสดา เป็น เป็นชื่อที่หา หาฟังได้ยาก หาฟังได้ยากคำว่าบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธะ เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้ยินได้ ไม่ได้ยินบ่อย นี่ว่าเป็นเป็นบุคคลเป็นมหาบุรุษอันประเสริฐ แค่ได้ยินคำว่าพุทธะคำเดียวเนี่ยก็เทวดาก็ อ่อนน้อมถ่อมตนไปเลยอ่อนน้อมไปเลย ความหมายคำว่าพุทธะนี่ผู้ ครอบโลกธาตุเนี่ยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทั้งหมดรวมครอบโลกธาตุฉันเรียกว่าพระศาสดา พระพุทธเจ้าของเราเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐเป็นมหาบุรุษ ผู้ยิ่งใหญ่ นั้นถึงว่าเรานับถือพุทธศาสนาแล้วก็เราก็ต้องตีความหมายทำความเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ ทรงสอนเอาไว้ ศีลเป็นสิ่งเป็นของดีธรรมก็เป็นของดีถ้าเรารู้จักน้อมนำมามาประพฤติปฏิบัติใจของเราก็มีสรณะมีที่พึ่งอันแท้จริง นั่นแหละสมกับที่เรา สมาทานเข้าไปพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง มันถึงจะถูกต้อง กับสิ่งที่เรา สมาทานเข้าไปอันนี้ให้ความคิดฝากคติธรรมเท่านี้แหละในลำดับต่อไปเดี๋ยวก็ ให้พรละ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปานจันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโยวิวัชชันตุสัมมาโรโกวินัสตุ มาเตภวันวันตรายโย สุขิติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน สัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาดังอากะโตเวปัสสนานังอาคันธรรมังวิจารณตัง อังเกมบุเทปัสสนานังนาคินายเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อาคาจมินดานังดาดาดังอากังปุญญังปวัฏติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบาลัง อากาสดาตเมธาวิอากาธรรมสมาหิโต เอวะภูโตมนุสโสวะ อากาปโตปโมดติติ ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจาภงกังบุธิจยสวาน ชาตวัชาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภวันตุเต